สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า องค์กรเหนือรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นด้วยกับพระท่านปินาครัญชันจักรวรรดิ เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย ที่ได้แสดงความเห็นผ่านสื่อมวลชนเมื่อวันก่อนว่า ไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ปล่อยให้มีการสอบสวนว่าที่สสก่อนประกาศผล ซึ่งทำให้เกิดสภาพสุญญากาศในช่วงรอยต่อระหว่างหลังการเลือกตั้ง ไปจนถึงการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นบริหารประเทศ และทำให้เกิดความหวั่นไหวในประเทศ ที่อินเดียกกตไม่มีอำนาจเท่านี้ ถ้ามีการร้องเรียนหรือคัดค้านผลการเลือกตั้งเขาจะไปร้องที่ศาลหลังเปิดสภาแล้ว เห็นด้วยในประเด็นที่ท่านเอกอัครราชทูตบอกว่าไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ให้มีการสอบสวนก่อนประกาศผล เพราะตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ กกตมีอำนาจที่จะให้ใบแดงหรือสอยสสก่อนที่จะประกาศผล ซึ่งหมายความว่ากกตมีอำนาจทั้งในการจับกุมสอบสวนสั่งฟ้องและตัดสินเอง ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกัน เห็นด้วยในประเด็นที่ว่าการสอบสวนและแขวนสสก่อนประก่อนประกาศผล ทำให้เกิดสุญญากาศในช่วงรอยต่อระหว่างหลังการเลือกตั้ง ไปจนถึงการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นบริหารประเทศ และทำให้เกิดความหวั่นไหวในประเทศ เพราะกกตเพียงไม่กี่คน ซึ่งไม่ใช่เทวดามาจากไหน สามารถจับประเทศขึงพืชได้ เพียงเพราะเหตุผลเล็กนิดเดียวที่ว่ามีเรื่องร้องเรียน ซึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกเขาทำกัน และเห็นด้วยในประเด็นที่ว่าที่ประเทศอินเดีย ถ้ามีการร้องเรียนหรือคัดค้านผลการเลือกตั้งเขาจะไปร้องที่ศาลหลังเปิดสภาแล้ว เพราะอำนาจในการให้ใบแดงหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งควรเป็นอำนาจของศาลเท่านั้น ไม่ควรเป็นอำนาจขององค์กรอื่นใด กกตเป็นองค์กรที่ถือกำเนิดในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นครั้งแรก และได้มีกฎหมายลูกคือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง เจตนารมณ์ในครั้งนั้น คือต้องการให้เป็นองค์กรอิสระอย่างแท้จริง แต่ข้อจำกัดบางประการ และด้วยกระบวนการสรรหาและการได้มาซึ่งค่อนข้างละหลวมและอิงแอบกับระบบราชการ และวิธีคิดแบบราชการมากเกินไป การดำเนินงานของกกตตั้งแต่ชุดแรกเป็นต้นมา จึงไม่ได้ทำตัวเป็นองค์กรอิสระอย่างที่ควรจะเป็น มีการแทรกแซงและครอบงำทั้งจากฝ่ายการเมืองและระบบราชการ รวมทั้งศาลด้วยจนไม่เป็นตัวของตัวเอง ขณะที่การใช้อำนาจก็ค่อนข้างเกินเลยไปกว่าที่รัฐธรรมนูญกำหนด ด้วยเหตุนั้นจึงได้มีความคิดทั้งจากฝ่ายรัฐสภาและนักวิชาการรวมทั้งอดีตสสรหลายคน ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อลดทอนอำนาจบางประการของกกตลงบ้างบางเป็นบางส่วนเพื่อให้สอดคล้องกับกกตสากลอย่างเช่นกกตของประเทศอินเดียที่เราได้นำมาเป็นต้นแบบ ขณะเดียวกันก็ต้องปรับปรุงที่มาและองค์ประกอบให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยมากขึ้น คือให้มีการยึดโยงกับรัฐสภาและประชาชน รวมทั้งการให้องค์กรภาคประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น ทั้งในเรื่องที่มาองค์ประกอบอำนาจหน้าที่และการถอดถอนออกจากตำแหน่ง แต่ยังมิทันได้ทำอะไรเกี่ยวกับแนวความคิดดังกล่าว ก็เกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขึ้นเสียก่อน เรื่องที่มาองค์ประกอบอำนาจหน้าที่และการถอดถอนออกจากออกจากตำแหน่งของกกต.ที่เป็นปัญหาอยู่แล้ว ก็เลวร้ายมากยิ่งขึ้นเพราะหลังจากนั้นกกต.ก็กลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายที่ก่อรัฐประหาร รวมทั้งพรรคการเมืองที่เป็นแนวร่วมในการสกัดกั้นทำลายนักการเมืองและพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามไปอย่างไม่น่าเชื่อ เริ่มตั้งแต่การแต่งตั้งกกต.ทั้งห้าคนที่ถูกล้มไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ให้เป็นกกต.ชุดใหม่ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของคณะรัฐประหารที่ต่อมาแปลงสภาพเป็นคมช.ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พร้อมกับแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับโดยเพิ่มอำนาจให้แก่กกต.มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจในการให้ใบแดงและสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้สมัครสสก่อนประกาศผล ซึ่งอำนาจดังกล่าวก็ได้ถูกนำมาบัญญัติต่อเนื่อง ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และจบลงด้วยบทเฉพาะกาล ที่ให้กกต.ชุดที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารนั่นแหละ ดำรงตำแหน่งและมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่ต้องทำการสรรหาใหม่จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แถมยังให้ประธานกกต.เป็นหนึ่งในเจ็ดคณะกรรมการสรรหาสวอีกด้วย ด้วยเหตุนี้กกต.ชุดนี้จึงนอกจากจะเป็นองค์กรที่สืบทอดอำนาจและเป็นมรดกบาปของคณะรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีอำนาจมากกว่ากกต.ของประเทศใดในโลกอย่างที่ท่านเอกอัครราชทูตอินเดียว่าแล้ว การสั่งแขวนว่าที่สสยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเป็นหมายเลขหนึ่งในบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ซึ่งชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายถึง สองร้อยหกสิบห้า เสียง ในขณะที่ผู้นำทั่วโลกต่างพากันแสดงความยินดีกันทั่วหน้า จึงทำให้ดูเหมือนว่ากกต.ชุดนี้กำลังทำตัวเป็นองค์กรเหนือรัฐธรรมนูญไปแล้วโดยปริยาย ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าองค์กรเหนือรัฐธรรมนูญก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ